สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนสายๆครับผมเก้าโมงครึ่งครับกำลังจะเดินทางไป สี่มุมเมืองครับ พอดีทนายโทรให้ไปทำปลั๊กให้หน่อยตัวสองตัวครับ ก็เลยต้องเดินทางไปนิดนึงเจอกันตอนเช้าๆครับเช้าก็มี อ่าชมบรรยากาศเนาะ ถ่ายนกหัวขวานครับไม่รู้ว่ามาจากไหนนะเพิ่งจะ เคยเห็นแถวนี้ว่ามีนกหัวขวานด้วย เพราะเอ่อ ทุกทีไม่เคยเห็นครับส่วนมากเป็นนกพวก นกเอี้ยงนก นกขอด นกน้ำนกอะไรพวกนี้มากกว่าครับ ตื่นมาเช้าเจอได้ยินเสียงปอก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 ก็สงสัยเอ๊ะใครมันมาเคาะอะไรแถวนี้นกอะไรมาเคาะก็เลยอ้าวเดินไปดูอ้าวนกหัวขวานแต่ยังยังตัวเล็กอยู่ครับยังไม่เต็มที่ หัวยังไม่ออกเท่าไหร่มันจ่อเอ่อกิ่ง ขี้เหล็กแห้งเนาะหากินหนอนครับกินด้วงกินหนอน ก็เจอครับเจอวันนั้นก็เลยถ่ายรูปไว้ ดูนิดนึงครับก็ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับแล้วก็อีกอย่างเช้ามืดด้วย แสงก็ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ครับก็ซูมเต็มที่แล้วครับผมถ่ายวิดีโอไว้ก็ซูมเต็มที่แล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะเห็นตัวเห็นรูปร่างกันหรือเปล่าเนาะ ไปดูกันครับ วันนี้เดินทางกันออกไปก็เพิ่งจะโทรมาครับผมก็เลยเตรียมข้าวของอุปกรณ์ขึ้น เอ่อรถไปด้วยบอกทำไปให้ทำปลั๊กให้หน่อยสักสองจุด เขาบอกจะรื้อฝ้ารื้ออะไรนี่แหละครับผมฟังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ ก็หยิบหยิบไปด้วยหน่อยถ้าออกมาซื้อก็เสียเวลาครับต้องเดินออกมาหน้าปาก หน้าหมู่บ้านหน้าปากซอยอีกครับไกล เพราะรถมาหาที่จอดไม่ได้เลยครับถ้าเข้าไปข้างในนอกจากจอดหน้าบ้าน หมดสิทธิ์เลยครับแถวนั้นรถเยอะ ก็เพิ่งจะออกมาจากบ้านเนาะ อีกอย่างก็ไปส่งงานด้วยครับ ส่งไปแล้วในไลน์ บอกไม่ตอบรับ ดูอยู่ แต่ให้มาส่งจริง เออ พูดถึงแล้ว ไม่ได้หยิบมาด้วยเลย ไม่เป็นไรครับ ก็ตามรูปเลยครับ ถ่ายรูปไว้ให้แล้วก็ต้องตามรูปครับ ราคาก็ส่งให้แล้ว ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวขับรถเดินทางครับ เดี๋ยวแวะปั๊มนิดนึงครับ มาจากลพบุรีมายังไม่ได้เติมน้ำมันรถเลยครับ หมดครับ แล้วก็อย่างก็วันกี่วันแล้ววันเสาร์อาทิตย์จันทร์วันนี้วันอังคาร ก็สามสามสามวันครับ เอารถออกวันเดียวเองครับ ไปส่งผ้าแล้วก็เอาผ้ากลับ แค่นั้นครับผมก็ไม่ได้แตะรถเลย ก็มีขยับเข้าร่มนิดนึง ขยับเข้าขยับออกแค่นั้นแหละครับ ไปเดินทางกันครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงแยกบางคูวัดครับ ก็วิ่งลงข้างล่างครับ ไปข้ามสะพานนนทวีเนาะ ออกแยกสวนสมเด็จครับผมเข้า ศูนย์การอากาศทหารอากาศครับผม สีกันครับ ออกทางเดิมครับผม อันนี้มาก็รถเยอะครับ มานี้พอดีติดไฟแดงเลย ไฟแดงร้อยกว่าวิไม่ทัน ไฟเขียวร้อยกว่าวิไม่ทัน ต้องมาติดไฟแดงเริ่มหนึ่ง รถบรรทุกเยอะครับผม บรรทุกเยอะแล้วก็วิ่งทั้งสองเลนคู่กันมา มันก็แซงก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งแล้วครับ ชั่วโมงหนึ่งแล้ว จนถึงจุดหมายปลายทางก็กะว่าอยู่ประมาณสามสิบนาทีน่าจะถึงบ้านเจ้านายเนาะ ก็ไม่รู้จะให้ทำอะไรบ้าง เห็นเขาโทรสั่งก็เอาแค่นั้นแหละครับผม ไปก่อนเนาะ แต่ครับวันนี้วันอังคารรถเยอะจริง ส่วนมากรถบรรทุกครับ ฝั่งโน้นก็รถบรรทุกมา แต่แถวนี้มันเป็นโกดังนะ ท่าเรือโกดังเก็บของ มันก็อย่างว่ารถบรรทุกพวกลงน้ำลงอะไรก็อยู่แถวนี้เนาะ ท่าข้าวท่าอะไร ท่าทราย มีครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าวิติดเป็นร้อยกว่าวิครับ ติดประมาณสักเกือบสามนาทีครับ ติดไฟแดง แต่นี้ก็เปลี่ยน เปลี่ยนไปเยอะครับ แปลกตาไปเยอะ แต่ก่อนเป็น ส่วนมากจะเป็นทุ่งเป็นป่าปรือเนาะ เป็นทุ่งฤาษีข้างหลังมานี่ก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วครับ ไป สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ไปครับ เดินทางกันต่อ ครับผมก็มาถึงทุ่งศรีกันเนาะ ศูนย์การอากาศโยธินครับผม ขับผ่านเส้นนี้ทีไรก็นึกถึงเรื่องอดีตเนาะ อดีตที่เคยมาอยู่ครับ นึกถึงเลยทุกอย่างครับ ยังเป็นภาพที่จำติดตา เพราะว่ามันมีทั้งแบบ มีทุกรสชาติครับผม เหนื่อยง่วงหิว ผิดหวังเสียใจ สมหวัง แล้วก็โกรธมีนิดนึงครับ แต่ก็คือหน้าที่ความโกรธบางทีมันก็หายไป มันเป็นความคิดถึงเป็นความทรงจำดีๆของเรา ตอนที่ทำอยู่ก็โกรธครับ โดนอย่างโน้นอย่างนี้มั่งเหมือนโดนแกล้ง แต่พอฝึกเสร็จอะไรเสร็จแล้วมันก็เหมือนเออเขาก็ต้องการให้เรามีระเบียบวินัย มีนั่นมีนี่เนาะ ก็นึกถึงครับนึกถึงตลอดเวลาเลย ถ้าผ่านถนนเส้นนี้มา ก็เป็นยังเป็นภาพที่ติดตาติดใจอยู่เนาะ เอ่อโดนทำลงวินัย ทั้งก๊วนอย่างเงี้ยทั้งทั้ง ทั้งรุ่นอย่างเงี้ยคือ ก็คือเอ่อทำลงวินัยเราก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกแต่คือ ก็เหมือนเขาแบบ คือทดสอบร่างกายเราทดสอบกำลังใจเราครับ เราก็อยู่ในกฎระเบียบกันหมดนะ แต่เขาบอกทำลงวินัยก็ทำลงวินัยก็ทำลงวินัยครับม้วนหน้าม้วนหลังเดินเป็ดวิ่งแท็กปลาหมอ ลุยน้ำลุยโคลน ยืนปักฉมวกอย่างเงี้ยทีเป็นชั่วโมงก็มีเลือดลงหัวตาแดงก่ำเลยบางคน บางคนก็ไม่ไหวบางทีก็ อ่าอะไรละมันเล็ก ครับ ปักฉมวกก็ปักฉมวกบน หินคลุกครับ แล้วก็มันเหล็กก็บนหินคลุกเลยเจ็บแสบปวดเข้าหมดโอ้โหร่างกายมีแต่รอยถลอกปอกเปิกครับแต่ปลาหมอไหลทั้งสองข้างหน้าขาต้นขานี่ไม่เหลือ หน้าองค์หน้าอก เป็นรอยถลอกครับเพราะว่าหินคลุกครับยิ่งร้อนๆนี่ยิ่งโอ้โหสวยเลยม้วนหน้าม้วนหลังก็หินคลุกแหลง แข็งๆเลยครับอยู่ก็ เป็นความอดทนของเราครับ ก็ทำได้ครับ ม้วนหน้าม้วนหลังเดินเป็ดเสร็จวิ่งอีกประมาณสองไมล์ จับเวลา ก็สุดยอดครับบางทีกินข้าวอิ่มๆมาสั่งให้ออกมาวิ่งอีกห้ารอบอย่างเงี้ย ห้ารอบสทยนะครับไม่ใช่ห้ารอบสนามบอล <laughs> ห้ารอบใหญ่เลยสทั้งสทยทั้งดุริยางค์ครับ วิ่งรอบ ก็ฝึกความอดทนของเราหิวหิวเหนื่อยมาจุกโอ้นกแอร์กำลังขึ้น เหนื่อยมาบางทีก็จุกบางทีก็ไปได้ครับมันก็พอทำได้อยู่ ก็ถือว่าร่างกายเราได้เต็มที่ครับ ก็นึกถึงครับนึกถึง เลย อย่างว่าครับเราไม่ได้ทำคนเดียวเนาะ เราก็ทำทั้งหมวดทั้งหมู่เรา เราก็ฝึกวินัยครับผมฝึกให้รักกันฝึกให้กลมเกลียวกัน ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างครับมาอยู่ตรงนี้ที่ตรงนี้กลับไปก็เป็นความภาคภูมิใจ ได้ไปเป็นครูฝึกทหารใหม่ ช่วยครูฝึกทหารใหม่ครับแล้วก็ได้ติด ยศจ่าอากาศตรีกองประจำการครับผมก็ใช้คำนำหน้าเป็นจ่าอากาศตรีครับ จอตอเนาะไม่ต้องใช้คำนำหน้าเป็นพลทหารอ่ารุ่นน้อง รุ่นน้องเดือนนี้เดือนกรกฎาคมผัดผัดหนึ่งครับผัดหนึ่งน่าจะเป็นร้อยกว่าแล้วครับตอนที่อยู่ก็รุ่นแปดห้าก็บอกแสบสุดแปดห้า ตรงนี้ครับคือการทหารอากาศโยธิน ถึงไม่ถึงอดีตครับ รถไฟฟ้าก็ไปแล้วโน่นเราก็ไปครับ เดินทางกันต่อครับ จะสิบเอ็ดโมงแล้วน่าจะสิบเอ็ดโมงน่าจะถึงครับผม ก็วิ่งบนถนน วิภาวดีเนาะ วิภาวดีก็ไปน่าจะวิภาวดีนี้สิ้นสุด ตรงแยกอุปเตแยกอนุสรณ์สถานถ้าถ้าถ้าเราไม่ผิดเนาะน่าจะใช่ครับ เพราะต่อจากนั้นก็คือพหลโยธินเนาะ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจครับผม ตัดเข้ามา ตรง หน้าช่องทางฐานทัพอากาศครับ แล้วเดี๋ยวเข้าศรีวลีครับผมศรีวลีเอ่ออะไรนะสี่มุมเมือง ศรีวลีรังสิตศรีวลีสี่มุมเมือง สะพานใหม่ลำลูกกาชิดซ้ายรังสิตตรงไป ความเร็วเท่าไหร่แปดสิบ พอดี เจ็ดสิบเก้าแปดสิบ นิยมสังฆชีตา อนุสรณ์สถาน แยกอนุสรณ์สถาน สี่มุมเมือง มาถึงนี้ตรงนี้ก็ชิดซ้ายเลยครับผมออกเบี่ยงออกทางคู่ขนานเนาะ ออกคู่ขนานครับ ไม่งั้นเราจะหมดสิทธิ์ครับหมดสิทธิ์เข้าหมู่บ้านเลย ก็ ถึงแล้วครับเดี๋ยวเบี่ยงอีกรอบหนึ่งกันสะพานลอยหน้านู้นครับ ครับก็มาถึงแล้วครับหน้าบ้านทั้งสองหลังครับจะได้สองฝั่งเลยครับผมเพราะบ้านของเจ้านายทั้งสองหลังเลย นี่ครับถ้าจะทำลงรถครับ ช่างฝ้ามาฝั่งนี้ก็ใช่ครับ อีกหลังหนึ่งแต่ฝั่งนี้ไม่มีใครอยู่ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาเจ้านายก่อนครับผม ตอนนี้ก็ เสร็จงานแล้วครับบ่ายสาม พอดีครับผมให้ทำโน่นทำนี่หลายอย่างครับทำปลั๊กตัวนี้แล้วก็ไปแก้ตัวโน้นแล้วก็ไปเช็คตัวนั้นตัวนี้ครับติดไป ก็ modify ของเก่าครับ เออ ออกมาก็ขับเบนซ์ซะเปล่าเลยรถทางตรงเขาตัดมาซะได้ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด เดี๋ยวแลกบัตรก่อนครับแป๊บหนึ่ง บัตรก็ไม่มีอะไรครับแลกเฉยๆครับบ้านเลขที่ก็ไม่ได้บอกอะไรก็ไม่ได้บอก ครับ ขอบคุณครับ อ๋อ หมู่บ้านศรีวลีครับผมศรีวลีหลักอ่า อะไรนะ สี่มุมเมืองครับ ก็ไม่เข้มงวดอะไรครับรปภไม่ได้ถามบ้านเลขที่ไม่ได้ถามอะไรถามว่าซอยไหนแค่นั้น ถ้าส่วนมากจะเป็นคนเก่าดั้งเดิมครับหลายปีแต่ก่อนไม่มีด้วยครับรปภ มีก็เปิดผ่านเข้าออกแต่แล้วแล้วแล้วย้อนหลังมาน่าจะรถเข้ามาจอดเยอะครับรถข้างนอก เขาก็เลยต้อง นี่ครับ รถก็เบียดเบียดกันถนนก็ทำไม่เสร็จสักทีครับผม อ๋อ ครับเราก็เดินทางครับออกเส้นนี้ครับสามสี่ห้าเหมือนเดิมครับผมออกออกบางปะกงนี่แหละครับตรงดีครับซ่อมสร้างสามสี่ห้า โอ้ย รถเมล์มันก็จอดซะกลางถนน แท็กซี่มันจอดปิดป้ายรถเมล์ไว้ครับรถเมล์ก็จำเป็นต้องจอดเลนสอง เลนกลาง หน้ามอมออะไรนะมอรังสิต เราก็เดินทางกันไปครับผมยาวๆเลย วันนี้ก็รู้สึกรถจะเยอะหน่อยครับ คือช่วงเย็นแล้วเนาะบ่ายสามแล้วเด็กน่าจะใกล้จะเลิกเรียนแล้วครับ ออกมาก็ เราจะหลุดมาซ่อมสร้างครับผมเมื่อกี้จาก เลย อะไรนะสองร้อยปี รัตนโกสินทร์สองร้อยปีมาก็จะเบี่ยงมาเข้าเส้นซ่อมสร้างนี้ก็คือ เบียดกันครับรถเยอะมากเลยดีเข้าเลนถูกครับ ซิกแซกออกมาได้ทันก่อนครับติดไฟแดงนิดนึงแล้วก็หลุดไฟแดงแรกแล้วครับ ก็วิ่งได้เรื่อยๆครับผม สี่สิบห้าสิบครับ ติดรถช้ามากกว่าครับดูแล้วมันเหมือนปล่อยระยะห่างกันเกิน ขับไปตามสบายแล้วจะแซงก็แซงไม่ได้มันวิ่งคู่กัน สามสามชั่วโมงสิบหกนาที ไปถึงบ้านกี่โมงหิวข้าวอีกแล้ว กินข้าวมันไก่เมื่อตอนเที่ยงครับเลี้ยงข้าวมันไก่คนละห่อ นิดเดียว ไฟแดงที่สอง กล้องเยอะเยอะครับถนนซ่อมสร้าง กล้องเป็นแถวเลย ใครครับใครวิ่งเส้นนี้ก็ระวังนิดนึงครับผม ฝ่าไฟสัญญาณไฟไม่ได้เลยไฟเหลือง กลับรถเหยียบเส้น อย่างเงี้ยก็ไม่ได้ครับ รถอยู่ในเลน ฝั่งขวามือก็จะเป็นสวนอุตสาหกรรมบางกะดีครับผม โรงไฟฟ้าบางกะดีเนาะ ครับก็ หลุด อ่า สามสี่ห้ามาแค่จะหมดแล้วครับมาถึงแยกราชพฤกษ์แล้วครับ แยกราชพฤกษ์ตัดกับสามสี่ห้าเนาะ ตรงไปก็อีกสองสามสองสะพานก็ข้ามแล้วครับน่าจะหมดแล้วครับก็ไปตกที่บางบัวทองครับผมบางบัวทองฝั่งขาออกไปสุพรรณเนาะ รถก็ตรงนี้ก็เคลื่อนตัวได้ดีครับผม เข้าออกก็ใช้ได้อยู่ ท้องฟ้าก็ ไม่น่าจะมีฝนครับแดดเปรี้ยงเลยแต่ครึ้มๆอยู่ครับ ครึ้มครึ้ม ไม่รู้จะตกเปล่าเย็นนี้ ก็วิ่งได้เรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็อยู่แถวหน้าวัดลำโพทางเข้าวัดลำโพครับ ข้ามสะพานกลับรถใต้สะพาน ไปวัดลำโพครับ โล่งดีครับผมก็ไปเรื่อยๆเนาะ ถนนช่วงนี้ก็ตรงเกาะกลางครับเกาะกลางที่เป็นคลองเกาะกลางถนนเนี่ยเนาะ ก็กำลังเทพื้นครับปรับ ปรับด้านข้างให้เป็นคลองแบบคลองเทคอนกรีตครับที่เดียวครับฝั่งนี้น่าจะทำเสร็จแล้ว เพราะว่าแต่ก่อนมาต้นไม้ตรงเกาะกลางมันมีเยอะ แต่วันนี้ไม่มีก็เลยเออมองลงไปดูอ้าวก็ทำมันก็ดีเหมือนกันครับผมทำทำแล้วก็คือดินไม่สไลด์ลงเนาะแต่ดินที่เกินก็ขึ้นมากองไว้ข้างบนอย่างเงี้ย แล้วก็ตักไปทิ้งที่อื่นไปถมที่อื่น น้ำจะได้จากถนนจะได้ไหลลงแบบสะดวกครับไม่ขังอยู่บนผิวถนนเนาะผิวจราจร ตอนนี้เราก็คลองลาดคอน นะครับก็ ตรงขึ้นไปบน อ่า ทางต่างระดับเนาะ ทางต่างระดับที่จะไป สุพรรณครับ ไป บางปะอินออกอยุธยาครับ สองเลนเนาะ ซ้ายครับ สามชั้นสี่ชั้น ต่อไปแล้วก็จะ เป็น บางบัวทอง อาจจะพากช้าคุยช้านิดนึงครับวันนี้ นึกอะไรไม่ค่อยออกครับหิวข้าว แต่ไม่รู้เป็นไรวันนี้หิวข้าวหิวบ่อยจริงๆครับ อยู่บ้านก็ไม่ค่อยหิวขนาดนี้ เออ พี่ใหญ่เราแน่นอนจริงเลยจากซ้ายสุดเข้าขวาสุด ไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จครับถนนช่วงนี้ ถ้าดูเขาก็น่าจะทำไปเรื่อยๆเนาะ มะพร้าวก็ถูกครับมะพร้าวเจ็ดลูกร้อย ถูกแล้ว ว่าจะซื้อทุเรียนดูก่อนครับว่าน่ากินหรือเปล่า ทำเป็นสะพานยกระดับครับ ข้ามแยกหรือข้ามอะไร ตัดถนนใหม่หรือเปล่าไม่รู้ครับหรือว่าต่อ ทางรถไฟก็น่าจะใช่ ก็ดูแล้วมันโค้งขึ้นแล้วก็โค้งลงเลยครับ จะตัดถนนใหม่เนาะ หรือ ไม่แน่ใจน่าจะทำเป็นที่กลับรถหรือเปล่าตรงกลางยกขึ้นสูงแล้วก็ให้เลนที่อยู่เลนนอก วิ่งวนกลับรถไม่ทำเกือกม้าแต่ทำเป็นถนนข้ามไปเลย น่าจะใช่ครับเพราะว่าตรงนั้นมันคืออยู่หน้าสภ.บางบัวทองเนาะ ครับก็ ใกล้จะถึงวัดไผ่แล้วครับ ก็เหมือนถึงนะครับผมข้างหน้าวัดไผ่น้อยซ้ายขวามือเรา ก็จะเป็นองค์ พระใหญ่เนาะใหญ่วัดไผ่ครับผม วันนี้วันวันอะไรวันพุธวันพุธหรือวันอังคาร ไม่แน่ใจครับ อังคารหรือวันพุธเนาะ น่าจะวันพุธเนาะ วันพุธก็มีนัดหน้าวัดไผ่ ตลาดนัดหน้าวัดไผ่ มีชะลอตัวนิดนึง ตอนนี้สี่โมงพอดีครับ หลังวัดไผ่หน้าวัดไผ่ ไม่ใช่ วันนี้วันอังคารเหรอ ไม่แน่จำมันไม่ได้ครับไม่รู้ว่าวันอะไรถ้าส่วนมากน่าจะวันอังคารนะ ถ้าวันพุธก็คือจะมีนัดหน้าวัดไผ่เนาะ น่าจะอังคารนะครับ โอเคครับผมแล้วก็ผ่านหน้าวัดไผ่มาแล้วแล้วก็เดินทางกันต่อไปเลยครับ เมื่อเช้าตรงนี้ติดตั้งด่านนิดนึงครับ ตรงหน้า โรงเรียนบรรหารครับไม่รู้ว่าเลิกด่านกันหรือยัง โอ้กลับกันเร็วมากเลย อ่าเลิกด่านแล้ว แต่มีกล้องไม่รู้กล้องจับหรือเปล่า รถไม่ทันแล้วครับข้างหลังจี้ตูด เราก็ไปตามนี้ครับประมาณร้อยเก้ ก้าสิบห้าถึงร้อยนี่ครับ ครับผมตอนนี้ก็เลยเอ่อข้ามแม่น้ำท่าจีนมาแล้วครับผมก็จะถึงแยกบางสามแล้วครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ตอนเช้าก็พาชมนกครับผมชมนกนกอ่าหัวขวานเนาะ ก็ไม่รู้มาจากไหนครับตัวหนึ่ง แล้วก็ไป ทำงานครับไป ส่งงานลพบุรีด้วย แล้วก็เสร็จแล้วครับติดปลั๊กอีกสามสี่สามตัวแล้วก็ไฟดวงหนึ่งเช็คอ่ากระดิ่งให้ เจ้านายด้วย เสร็จแล้วก็กลับครับผม ก็ มาดูเส้นทางนิดนึงเนาะ เส้นทาง ไม่มีอะไรมากครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเพราะว่าไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยว ก็เข้ากลับถึงบ้านแล้วครับผม ไม่รู้ว่าแวะซื้อข้าวหรือเปล่าดูก่อนครับว่ามีข้าวมาขายไหมวันนี้ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผมเป็นกำลังใจด้วยนะ ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกัน อี พี ต่อไปเนาะโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ